ยังบริสุทธิ์
สาววัยรุ่นเล่าถึงแฟนให้แม่ฟัง สาววัยรุ่น แม่คะแฟนหนูคนนี้เป็นคนดีจริงๆเลยนะคะ
แม่ ถ้าเป็นคนดีต้องมีคุณสมบัติ3อย่างนะ คือไว้ใจได้ ประหยัด ที่สำคัญต้องบริสุทธิ์ ไม่เคยยุ่งกับผู้หญิงมาก่อน สาววัยรุ่น อุ๊ย แฟนหนูมีครบเลยค่ะคุณแม่ แม่ จริงเหรอเป็นยังไงล่ะ สาววัยรุ่น เขาเป็นคนไว้ใจได้ค่ะ ตอนพาหนูไปดูหนัง เขากอดหนูไม่ยอมปล่อยเลยค่ะ เขาบอกว่าไม่ไว้ใจผู้ชายที่นั่งข้างๆหนูนะคะ พอออกจากโรงหนังฝนตกเขากลัวหนูเป็นหวัด ก็เลยพาเข้าไปหลบฝนที่โรงแรม เขาเป็นคนประหยัดนะคะแม่ เลือกโรงแรมม่านรูดห้องเดี่ยวเขาบอกว่าประหยัดดี และที่สำคัญนะคะคุณแม่เขายังบริสุทธิ์อยู่ค่ะ เพราะไอ้นั่นของเขายังหุ้มถุงพลาสติกอยู่เลยค่ะ แม่ โอยจะเป็นลม
ครั้งหนึ่งในวันครู เด็กนักเรียนอนุบาลโรงเรียนแห่งหนึ่งจัดหาของขวัญมาให้คุณครูที่รักของพวกเขา เด็กคนแรกเป็นลูกสาวร้านดอกไม้ เธอเอาของขวัญใส่กล่องมาให้ครู ครูสาว ครูว่าต้องเป็นดอกไม้แน่ๆ เลย เด็กคนแรก ครูเก่งจังค่ะรู้ได้อย่างไงคะ เด็กคนที่สองเป็นลูกคนขายขนม ครูสาว ครูว่าต้องเป็นขนมแน่ๆเลย เด็กคนที่สองครูเก่งจังค่ะ เด็กคนที่สามลูกชายร้านขายเหล้านอก เขาเอากล่องของขวัญกล่องใหญ่น้ำหนักก็ไม่ใช่น้อย ครูสาวสังเกตเห็นตรงมุมกล่องมีน้ำซึมเปียกอยู่ด้วย ครูสาว ต้องเป็นไวน์แน่ๆเลยครูเดา เด็กคนที่สามไม่ใช่ครับ ครูสาว เอานิ้วแตะน้ำที่ซึมตรงมุมกล่องขึ้นมาชิมดูแล้วเดาใหม่ แชมเปญแน่ๆเลย เด็กคนที่สามอีอีไม่ถูกครับ ครูสาว ครูยอมดีกว่าจ้า เด็กคนที่สามขอเฉลยว่าลูกหมาครับ